ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีแสงยามเช้าเนาะของวันพุธที่ 20 สิงหาคม 2568 ครับ ก็หลังจากเมื่อวานนะ เมื่อวานช่วงเย็นๆครับบ่าย 3บ่าย 4ฝนตกหนักครับ ทั้งลมทั้งฝนครับ วันนี้เช้าๆมาแดดดีเลยครับ ผมก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะในโซนของทุเรียนหมอนทองครับ ดูครับ หลังจากที่มัน ออกยอดใหม่เนาะใบก็เริ่มกลางครับ ใบอยู่ในช่วงของใบเพสลัด ช่วงนี้ฝนสลับแดดครับทำให้เกิดเชื้อราเนาะเชื้อราทางใบ ก็เดี๋ยวก็จะทำการพ่นยาเชื้อราไป ในการช่วยมันครับ เนื่องจากพอเกิดเชื้อราเนาะ ใบมันก็จะหลุดร่วงเลยครับ เนี่ยครับ เราไปดูในทรงพุ่มกันเนาะ เนื่องจากแขนงมัน เยอะมากครับ แล้วก็รกมากเลยครับ ก็เดี๋ยวพอใบเริ่ม ที่จะแก่เนาะ ผมก็จะทำการสางพวกแขนงออกครับ เนื่องจากมัน กินอาหารเยอะเนาะอยู่ในทรงพุ่มแล้วก็แดดลงไม่ค่อยถึงครับด้านใน ก็เข้าใจว่าการแต่งกิ่งให้มันโล่งเนาะ มันทำให้แสงมันลงถึงลำต้นได้ แต่พอใบเริ่มที่จะ กลางแล้วก็หนาขึ้นเนาะมันก็ทำให้ ในทรงพุ่มมันทึบมากครับ ก็หลังจากการตัดแต่งกิ่งไปนะก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะ ใบมันก็ ออกยอดใหม่ที่สวยครับ แล้วก็ใหญ่ด้วย แล้วก็แขนงมันก็เริ่มที่จะออกมาตาม กิ่งนะ ตามกิ่งตามลำต้นครับ ทุเรียนชุดนี้ ก็เสียบข้างครับ อายุ 2 ปีกับ 7 เดือนในวันที่ 25 นี้ครับ คาดว่าปีหน้า ก็น่าจะมีการ เลือกบางต้นในการ ทำลูกทำดอกนะ ก็เนื่องจากขนาดต้นมันถือว่า ใหญ่พอสมควรแล้วก็ใหญ่ พอที่จะแขวนลูกได้แล้วครับ กิ่งก็ไม่ต้องไว้เยอะเนาะ ประมาณสัก 15-20 กิ่งครับ แล้วก็เลือกกิ่งที่มันใหญ่ๆไว้ ก็อาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ก่อนผมทำการฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วครับ น่าจะ ยาหญ้ามัน โดนฝนทำให้ หญ้าตายไม่ค่อยดีครับ แต่เริ่มมีอาการเหลืองๆครับ นะครับ ขามันเนาะขามันก็ เริ่มที่จะใหญ่ แล้วก็สามารถพยุง ลำต้นได้ในช่วงของลมแรง ก็ปล่อยให้มันสูงไปก่อนนะช่วงนี้ ก็จะคุมทรงพุ่มอยู่ราวๆสัก6เมตร 6 เมตร 7 เมตรครับ จะไม่ให้สูงกว่านี้เนาะ เนื่องจากโซนนี้มัน ลมแรงครับ เวลาลมมาแต่ละครั้ง ทำให้ต้นมัน รับลม แล้วก็อาจจะเกิดการโค่นล้มได้ครับ มีหลายสวนเนาะแถวนี้ ที่โดนลมเนื่องจาก แล้วเขาไม่สามารถจำกัดความสูงได้นะ มันทำให้เกิดการโค่นล้ม เยอะเลยครับปีนี้ ลมมันแรงเนาะ ตอนนี้บางแถวมันก็อยู่ในช่วงของ ยอดที่มันกำลังพุ่งเนาะ แล้วก็มันก็พยายามไล่ลงมา ในส่วนของข้างล่างนี้ คาดว่าอาทิตย์หน้าเนาะ สัปดาห์หน้า มันก็น่าจะ ใบกลางทั้งสวนครับ นะครับ อย่างต้นนี้เนาะยอดมันก็ขึ้นสูงเกือบเมตรนะครับ ขึ้นไป บนยอดนู้น แตกใบอ่อนทั้งต้นเลยครับ พอหลังจากไล่จากข้างบนลงมาสู่ข้างล่างครับเนี่ยครับใบมันก็เริ่มที่จะปริ ถามถึงความพอใจในการเสียบข้างแล้วก็ทุเรียนของตัวเองนะ ก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่พอใจมากเนื่องจากบางครั้งเนาะเราไม่สามารถ คุมพวกแมลงได้แล้วก็พวกโรคได้นะ อีกประการหนึ่งคือ เวลาในการทำสวนเราโดนจำกัดครับ เนื่องจาก เราทำงานหลายด้านเนาะ ทำให้ไม่สามารถใช้เวลาเต็มที่กับการดูแลสวนทุเรียน แต่ว่า ในส่วนของโซนนี้นะ จำนวน 73 ต้น ก็ถือว่าไม่มากไม่มายครับ การดูแลคนเดียวก็น่าจะทันเนาะเพียงแต่ว่าเราต้องทำงานหลายด้านครับ ไม่ว่าจะ ในส่วนของยางพาราแล้วก็ไปดูแลสวนของเพื่อนๆ อีกหลายสวนครับ แต่ว่าก็ไม่ทิ้งนะ พยายามทำในช่วงของเวลาที่มันกำหนดไว้ ไม่ว่าจะเป็น 15 หรือ 20 วัน หรือว่าในรอบเดือนครับ ในการ ดูแลเรื่องปุ๋ย แล้วก็พวก ยาแมลงยาลาครับ ส่วนในต้นนี้ที่ทำการ เสียบข้างในกิ่งพี่เลี้ยงมันก็ได้แค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาทุเรียนพื้นบ้านเนาะผมเพาะไว้แล้วครับ จะเอามาลงไว้นี่สัก 2-3 ต้นเนาะในการที่จะทำขาให้มัน ในการค้ำยันกับต้นหลักครับ แล้วก็ทุเรียนพื้นบ้าน ที่เลี้ยงไว้ในการเสียบข้าง อีกสักประมาณสัก 2 เดือน ก็น่าจะเสียบได้แล้วนะขนาดของมันก็ประมาณนิ้วชี้แล้วครับ แต่ยังไม่ถึงกับ ท่อสี่หุ่นเนาะ แสงแดดยามเช้าก็ เยี่ยมเลยครับวันนี้ ถือว่าแดดดี โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ยาวไปสักหน่อยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ